บทเสียงธรรมเช้าวันศุกร์ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุ เช้านี้เป็นเช้าที่ดี เช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยบุญกุศล และความเป็นสิริมงคล ขออานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงโปรดเมตตาเปิดประตูแห่งโชคลาภ เปิดประตูแห่งทรัพย์สิน เปิดหนทางให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน การค้า การเงิน ให้ผู้ฟังทั้งหลายผู้ตั้งใจทำความดี รักษาศีล เจริญเมตตา จงได้รับผลแห่งบุญ นำพาซึ่งความสำเร็จ ความมั่นคง และความสุขกายสุขใจ ขอให้ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา สิ่งที่ติดขัดให้คลาย สิ่งที่ยังปิดกั้นให้เปิดออก ขอให้มีช่องทางทำมาหากินสุจริต ขอให้ความตั้งใจดีงอกงาม ขอให้แรงงานแห่งชีวิตไม่สูญเปล่า ขอให้ความเพียรได้รับผลตอบแทน วันนี้เราจะตั้งจิตให้สงบ ตั้งใจทำดีทั้งกาย วาจา ใจ และอุทิศบุญนี้เป็นปัจจัยแห่งความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
บัดนี้ขอเชิญผู้ฟังทั้งหลาย ตั้งใจสำรวมกาย วาจา ใจ ตั้งสติให้มั่น ตั้งใจรับศีลเป็นเครื่องกำกับจิต เป็นรั้วป้องกันชีวิตไม่ให้ตกต่ำ เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาให้น้อมจิตไปในทางที่ถูกต้อง อาราธนาศีล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิตนี้ ขอตั้งมั่นอยู่ในทางแห่งศีล เว้นจากอกุศล ความชั่วทั้งปวง ตั้งใจทำความดี เจริญจิตในทางธรรม เว้นจังหวะให้ตั้งจิต ขออานุภาพแห่งพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ จงปกปักรักษาผู้ฟังทั้งหลาย ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้เกิดความสงบ ความมั่นคง ความร่มเย็นในชีวิต
เชิญบารมีแห่งเทพยดาทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ในสากลจักรวาล ผู้รักษาสถานที่ ผู้คุ้มครองบ้านเมือง ผู้คุ้มครองชีวิตที่ตั้งอยู่ในทางธรรม ขอจงมาร่วมเป็นสักขีพยานแห่งบุญ ร่วมรักษาผู้ฟังให้พ้นจากทุกข์ ให้รอดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลาย ให้เกิดความสว่างในจิตใจ ให้กล้าเผชิญโลกด้วยสติและปัญญา ขอให้เทวดาที่รักษาตัว เทวดาที่รักษาครอบครัว เทวดาที่รักษาชะตาชีวิต จงช่วยประคับประคองให้ก้าวเดินในทางที่ถูก นำไปสู่ความสุข ความสำเร็จ ความมั่นคง
บัดนี้เราจะตั้งจิตแผ่เมตตา ส่งความรัก ความปรารถนาดี ไปยังตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตาต่อตนเอง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ จงมีชีวิตที่เจริญงอกงามในทางที่ดี มีแรงกาย แรงใจ ทำคุณงามความดีต่อไป ณ เช้าวันศักดิ์สิทธิ์นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงประทานพรแก่ผู้ฟังทั้งหลาย ขอให้มีโชคดี ขอให้มีทรัพย์โดยสุจริต ขอให้มีปัญญานำทาง ขอให้มีสติปกป้องใจ ขอให้มีความเพียรเป็นพลัง เมื่อเจอความยากให้มีกำลังใจ เมื่อพบอุปสรรคให้มีปัญญา เมื่อเหนื่อยล้าให้มีธรรมเป็นที่พักพิง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี วันแห่งความก้าวหน้า วันแห่งความเมตตา วันแห่งบุญกุศล และวันแห่งความสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุ